มื้อนี้บ่มีแนวกินครับพี่น้องครับส่วนพี่น้องมากินข้าวครับ <laughs> อันนี้แก้วเพียได้เมื่อคืนนี่ซอยจุครับพี่น้องเมื่อคืนซอยจุกัน กับเนื้อย่าง ครับผม อันนี้ก็มีปลาแดกบอง อันนี้ก็บ่มีแนวกินก็เลยต้มปลาไหลกินตัวมื้อนี้ ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็มีผักสดน้ำแหน่มากินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนื้อ น้ำจิ้มซอยจุ ก็มีไข่สองหน่วย กินข้าวสวยมื้อนี้ ครับผม ข้าวสวยเลยละใกล้สิสะ <laughs> ใกล้สองโมงละ <laughs> เอามากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเป็ดปลาไหลนี่โอ้โห ผู้ใดกันย่องแล้วครับพี่น้องครับน้ำแดงจึงครึ่งเห็นปะ น้ำแดงจึงครึ่งเนี่ยน้ำเครื่องเทศได้ครับเนี่ย ครับเผา เอาสิขัวข่าขัวตะไคร้ขัวใบมะกรูด นะครับขัว แล้วก็ขัวกระเทียมนะครับพริกกระขัว พริกกระขัว อื้อหือ สมไปด้วยพี่น้องเอ้ย ผัก มาได้ได้ได้ มาครับพี่น้องครับ มากินต้มเป็ดปลาไหลน้ำกัน อ่ะมานะครับเด้อ น้ำกับน้ำเพื่อไทยคือเก่าแล้วครับ แต่ว่ามันมีน้ำ อันก้าวหน้ามันมีน้ำคณะก้าวหน้าผมก็เลย บ่ได้มีกินผมมันมีแต่ของเพื่อไทยก็ได้กินของเพื่อไทยไปซะก่อน เดี๋ยวจะกินน้ำคณะก้าวหน้าไปอีกต่อไปเอามากินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้องเนอะ อ่าซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ